ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมตอนเย็นนะคะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปสำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันรู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เธอมีความสดใสมีความสุข แต่ในความสุขของเธออ่ะมันก็แอบมีพานพานอยู่นะ พานในที่นี้คือพานใส่ฉันอ่ะ คือไม่สนใจฉัน คือนิ่งเงียบใส่ฉันแล้วก็หันหลังให้ฉันไปเลย เธอมีความสุขกับชีวิตตัวเธอโดยที่ไม่มีฉันแล้วอ่ะ แล้วทีนี้ฉันพอเวลาฉันมาส่องดูเธอแล้วมันก็เลยรู้สึกหงุดหงิดอ่ะ ไม่รู้ตอนนี้เธอพานหรือฉันพานกันแน่ รู้สึกหงุดหงิดรู้สึกไม่ชอบใจเลยอะไรที่มันไม่มีไม่มีอะไรเรื่องราวเกี่ยวกับฉันอ่ะ มันก็ไม่ดีทั้งนั้นอ่ะ คือมันก็ต้องคิดถึงกันบ้างปะ ไม่ใช่แบบโหเย็นชาเฉยชา มีความสุขกับสิ่งอื่น แต่ว่าไม่คิดถึงฉันเลย บางทีมันก็เศร้านะ มันก็แอบนอยแหละ แอบนอยแอบผิดหวังนิดนึงอะแต่ก็เออพยายามว่า ก็ก็ทำกับเธอไว้เยอะ ก็เข้าใจแหละ แต่มันก็มันเหมือนไม่ได้เข้าใจจริงๆอะ อืม จริงๆเธอมีความสุขอะฉันก็ดีใจนะ แต่มันจะดีใจมากกว่านี้ ถ้าแบบในความสุขของเธอมันจะมีเรื่องราวของฉันบ้าง ก็อยากอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่เธอมีความสุขบ้าง ก็อดน้อยใจแหละ เรียกง่ายๆก็ก็น้อยใจก็น้อยอยู่นิดๆเหมือนกันเวลามาส่อง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะเพราะไม่รู้ว่าฉันน่ะจะสามารถ เอ่อ มีอิทธิพลต่อชีวิตเธออีกไหมอะ ก็ทำได้แค่น้อยๆแบบนี้แหละ เธออย่าสนใจฉันเลย ปล่อยฉันน้อยๆของฉันไปเถอะ นี่คือข้อความที่เขาฝากบอกคุณตอนเย็นนะคะ ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีพิจิก ราศีพฤษภนะคะ มาดูเอ่อ ตัวอักษรชื่อเล่นชื่อจริงนามแฝง Facebook ไอ จี กันนะคะ จะมีตัวอะไรบ้าง มีตัว E มีตัว W หรือตัว M ค่ะ ตัว V ค่ะ ตัว F ตัว K ตัว P วันจันทร์ วันอาทิตย์ วันพุธนะคะ วันอังคาร วันเสาร์ วันศุกร์นะคะ ประมาณนั้น ส่วนใครอยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ จะตอบอ่านไพ่วัน ส่วนมากนุ่นจะอ่านวันต่อวันนะ ถ้าไม่ได้ติดธุระอะไรนะคะ แต่ถ้าดึกมากๆ อ่า ก็อาจจะต้องเป็นวันต่อไปนะคะ แต่ว่าจะให้เร็วที่สุดนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ